สวัสดีชาว World of Tank และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับในเกม World of Tank แล้วทำไมต้องทำเสียงงี้ด้วยวะ <laughs> มาพบกับนิกกี้นะครับเหมือนเดิมนะกับเกม World of Tank นะ แล้ววันนี้นิกกี้ เอารถ tier 5มารีวิวนะครับ มาแนะนำกันนะ เป็นรถที่เอาไว้เก็บตังค์นะ แล้วก็ทำสถิติได้ดีด้วยนะ นั่นคือ T67 นะ T67 ของอเมริกานั่นเองนะครับ คันนี้นะเป็น TD นะฮะ tier 5 เป็นรถที่เล่นง่ายนะ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง เรามาดูกันที่ HP ของมันก่อนนะครับ HP ของมันเนี่ยอยู่แค่ 360 นะ น้อยนะ น้อยน้อยมากนะครับ แล้วก็ ตัวเกราะแล้วก็ตัวป้อมปืนเนี่ยก็บางนะฮะ ที่ตัวถังด้านหน้าเนี่ยหนาแค่ 21 นะครับ ด้านข้าง 19 ด้านหลัง 13 ส่วนที่ป้อมปืนเนี่ยด้านหน้า 25 ด้านข้าง 19 ด้านหลัง 13 ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาไหมก็ เราเล่นแถว 2 อยู่แล้วเนาะ เราเล่นแนวหลังอยู่แล้วก็ เป็นปัญหา ไม่มากนะ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าตัวเนี้ย มันจะชดเชยด้วยเรื่องของความเร็ว ความเร็วสูงสุดคันนี้ทำได้อยู่ที่ 61 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ แต่ว่ากำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 460 แรงม้า ซึ่งมันก็จะออกตัวช้าหน่อยนะ แต่ว่ามันทำความเร็วได้ดีนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นเองนะฮะ ซึ่งความเร็วเนี่ยก็เอาไว้ ย้ายที่นะ ย้ายที่แคมป์ ไปหาจุดยิงที่ดีกว่าได้นะฮะ ก็สามารถทำได้ดีนะครับ แล้วก็ระยะการมองเห็นอยู่ที่ 340 นะฮะ มาดูที่อุปกรณ์นะที่ผมแนะนำชิ้นแรกเลยก็คือตะข่ายพรางตัวเนี่ย ดีมากเพราะว่าถ้าเราหาจุดยิงที่ดีๆแล้วเนี่ยจุดแคมป์ที่ดีเนี่ย คันนี้มันมีป้อมสามารถหมุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรถเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนก็ใช้ตะข่ายพรางตัวนี่แหละ มันก็จะช่วย ให้เราพรางตัวได้ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็อันที่2ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นกล้องสองตา กล้องสองตาก็คือ เวลาเราจอดแคมป์อยู่เนี่ยเราสามารถ เป็น Passive Scout ได้ ไปแทนรถ LT ได้สบายๆนะฮะ เพราะว่าค่าพรางตัวที่ดีนะฮะ แล้วก็มีกล้องสองตาด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้การมองเห็นการตรวจจับของรถคันนี้ดีขึ้นนะครับ อันที่3ที่ผมใส่ก็คือโหลดเร็วนะครับ ตัวโหลดเร็วก็จะช่วยให้เราโหลดได้ไวขึ้นนะฮะ มาดูกันที่ ปืนของผมบ้าง ปืนตัวนี้เป็นปืนท็อปของคันนี้แล้วเป็นปืน tier 6นะฮะ 76 มิลลิเมตรนะ AT กัน M1A1 มีการเจาะเกราะอยู่ที่ 128 นะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกทองเนี่ย 177 177 แล้วก็ความเสียหายเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 115 นะ ก็ถือว่าต่อนัดเนี่ยไม่สูงแต่ว่า ยิงได้ถี่นะครับ มันสามารถยิงได้ 16 ถึง 18 นัดต่อนาที นะ ข้อดีของคันนี้ก็คือมันพรางตัวได้ดีนะ พรางตัวได้ดี พอสมควรเลยค่อนข้างดีมากด้วย แล้วก็มีความเร็วที่สูง มีการโหลดกระสุนที่รวดเร็ว ความแม่นยำที่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแม่นยำของมันกันบ้างนะครับ ที่ปืน 76 มิลลิเมตรนะ มีการเบี่ยงเบนกระสุนอยู่ที่ 0.41 นะครับ ที่ระยะ 100 เมตร ก็ถือว่า ไม่แย่นะ แล้วก็ไม่ถึงกับ ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ก็เท่าที่เล่นมาก็โอเคนะ โอเคมากๆเลยนะฮะ รถคันนี้นะ หาที่แคมป์ดีๆ หาจุดยิงดีๆเนี่ย จะเป็นรถที่ค่อนข้างน่ากลัวเลย เพราะว่ามีการพรางตัวที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เราก็ใส่ อุปกรณ์ให้มันเป็นตะข่ายพรางตัวเนี่ย มันก็จะยิ่งตรวจจับได้ยากมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูค่าการพรางตัวของรถคันนี้กันนะครับ เรามาดูค่าการพรางตัวกันนะฮะสำหรับรถ TD นะ Tier 5 นะครับ ของทุกชาตินะ เริ่มจาก SU85 นะ สีเขียวนี่คือค่าการพรางตัวเวลาเราอยู่เฉยๆนะครับ ส่วนสีส้มนี่ก็คือเป็นค่าการพรางตัวเวลาเราขยับตัว เวลาเราเดิน เวลาเรา เดินไปไหนต่อไหนเงี้ย มันก็จะลดลงนะ ส่วนสีแดงนี่คือเวลาเรายิงแล้วเนี่ย ค่าการพรางตัวเนี่ย มันก็จะลดลงน้อยที่สุดนะครับ ดูนะฮะ ใน Tier 5 ใน TD Tier 5 เนี่ย สูงสุดน่าจะเป็น SU85 นะครับ อยู่ที่ 22.29 นะฮะ ส่วน T67 ก็คือนี่ คันนี้นะครับ ค่าการพรางตัวอยู่ที่ 20.63 นะฮะ ก็ถือว่า อยู่ระดับต้นๆนะใช้ได้เลยนะฮะ ส่วนค่าการพรางตัวน้อยสุดน่าจะเป็นคันนี้นะฮะ Panzer คันนี้นะครับ Tier 5 TD คันนี้ 12.79 แค่นั้นเองนะฮะ ซึ่ง T67 คันนี้ของเราเนี่ยก็มีค่าการพรางตัวที่ดีเยี่ยมนะ ดีเยี่ยมเลย เดี๋ยวน้องๆก็จะมาถามกันอีกว่าพี่ดูจากเว็บอะไรอะไรอย่างนี้ นี่นะ wotinfo.net นะ บอกไว้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาถามกันอีกนะครับ สำหรับ skill ของ พลรถนะ ที่ผมแนะนำสำหรับผู้การเนี่ย อันดับแรกที่ผมแนะนำก็คือ Six Sense นะ Six Sense เนี่ยต้องมีเลยนะ สัมผัสที่ 6 นั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือการพรางตัวนะครับพลปืนนะครับ ก็สามารถอัพพรางตัวได้เลยนะฮะ หรือ จะเป็นตาพิฆาตก็ได้นะครับ ตาพิฆาตนี่ก็จะช่วยทำให้เรายิงข้าศึกแล้วติดสถานะด้วยนะฮะที่เขาอธิบายไว้นะครับก็คือความสามารถนี้เพิ่มโอกาสในการทำความเสียหายอย่างร้ายแรงต่ออุปกรณ์ในรถและพลรถถังของข้าศึกนั่นเองนะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็แนะนำให้เป็นพรางให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นคันนี้ให้ดูสัก 2-3 เกมนะ ดูว่ามันสามารถทำเงินได้ดีขนาดไหนนะ แล้วก็ค่าซ่อมค่ากระสุนมันแพงหรือถูกยังไงนะฮะ ลองไปดูกันครับผม ในเกมแรกนะผมก็เป็น top tier นะครับ ได้มาเจอกับ tier 5ด้วยกันนะ แล้วก็มี tier 4 tier 3ปนมาด้วยนะฮะ ในการเล่นของผมนี้ผมก็จะพกกระสุน AP มา 30 นัดนะ เจาะเกราะ 12 นัด แล้วก็ HE อีก 3 นัดนะครับ ลูกกระสุนเจาะเกราะที่ผมพกมา 12 นัดนี่ก็เอาไว้เผื่อเจอ tier สูงที่แบบหนาๆหน่อยนะฮะ ก็ เอาไว้ยิงพวกหนาๆนะฮะ นี่นะครับ ในเกมนี้ผมก็มาซุ่มในพุ่มไม้เลยนะ หาจุดแคมป์ดีๆหน่อย แล้วก็ซุ่มยิงได้เลยนะครับ คันแรกเรียบร้อยไปนะฮะ ออกมาให้เห็นอย่างนี้นะ ไม่เหลือนะครับ ผมขออนุญาตดังเสียงมานิดนึงนะ เบาเหลือเกินนะ แทบไม่ได้ยินเลย คันที่สองนะ โผล่ออกมาอย่างนี้นะ แม่ คันนี้ผมมี sixth sense ด้วยนะ คันนี้ 128 ใช่ไหมที่การเจาะเกราะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เจาะเกราะได้ดีนะครับ แทบไม่ต้องใช้ลูกกระสุนไม่ต้องใช้ลูกกระสุนทองเลยนะ ผมมี sixth sense ด้วยนะฮะ คันนี้คือ ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย คือผมย้ายพลรถออกไปแล้ว จริงๆผมมี sixth sense อยู่ เนี่ยเขายังไม่เห็นนะเห็นแล้วนะครับ แต่ก็ยิงรางกระสุนระเบิดไปเรียบร้อยแล้วนะ ในเมื่อเห็นแล้วก็ มูฟหาที่ใหม่ครับ มี T67 นะ คันเดียวกันเลยเรียบร้อยไปครับ ตอนนี้คิวไปแล้ว4คันนะง่ายๆ หาจุดแคมป์ดีๆนะแล้วก็ยิงก็แค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมากนะตอนนี้คะแนนนำแบบ คะแนนนำริ้วเลยนะ7-1นะ พอคะแนนนำแล้วเราก็เริ่มบู๊แล้ว <laughs> จริงๆไม่ต้องบู๊ก็ได้นะแต่ผมมันแบบ มันเป็นคนอย่างเงี้ยนะ ชอบบู๊อยู่แล้วนะ วิ่งไปยิงไปอะไรไปข้อเสียของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะก็คือ ป้อมนะป้อมมันจะหมุนได้ช้ามากนะ เป็นธรรมดาของ TD อเมริกานะป้อมหมุนได้ช้า เนี่ยผมก็นำโด่งมาเฉยเลยมาอยู่หน้าสุดแล้วเนี่ย ผมมันสายบู๊อยู่แล้วนะยิงไฟไหม้เลย ยิงไฟไหม้นะตอนนี้ก็คิวไปแล้ว7คันนะ เนี่ยป้อมมันจะหมุนช้าหน่อยนะ เพื่อนเราก็ลุมยิงไปเรียบร้อยนะตอนนี้ก็14-3นะ <laughs> ทำ damage ไป 2,248 นะตอนนี้ เล่นไปตอนนี้ยังไม่ถึง5นาทีเลยนะ ไวมากเกมนี้ ด้านหน้าเห็นแล้วนะบ้านบังนะยิงไม่ได้นะ อดแล้วล่ะ ก็เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ ในเกมแรกผมก็ทำ M แตกไปเลยนะฮะแล้วก็ได้เหรียญ Top Gun มานะแล้วก็ High Caliber นะฮะปืนลำกล้องใหญ่นั่นเองนะครับ อันนี้ ไม่ได้มีพรีเมียมอะไรเขานะก็ได้ตังมา 28,431 นะฮะแล้วก็ค่าประสบการณ์ 1,406 เป็นค่าประสบการณ์เพียวๆนะก็ไม่ได้คูณอะไรนะครับแล้วก็เหรียญอะไรอีกก็ไม่รู้นะเยอะแยะแล้วก็นี่ก็ รายชื่อที่ผมยิงเข้าไปนะครับแล้วก็มีที่ spot ไปเจอด้วยนะเราก็ได้คะแนนตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมวิ่งนำไป ยิงเขาเลยนะก็ได้ตรง spot ด้วยนะก็ได้คะแนนเยอะ มาดูตรง damage กันบ้างนะทำ damage ไปอันดับ 1 2,248 นะ kill ไป 7 คันนะครับ ได้เหรียญมา 6 เหรียญนะนี่ตรงนี้สำคัญเลยนะครับก็จาก 28,000 นะหักค่าซ่อมไปโดนยิงไป หลายที่เหมือนกันนะ ก็หักค่าซ่อมไป 1,790 นะแล้วก็ค่ากระสุน เป็นค่ากระสุน AP นะผมไม่ได้ใช้ลูกทองนะ ค่ากระสุน 2,400 นะครับแล้วก็ยุทธปัจจัยช่วงนี้เขาลดพอดีนะปกติก็ 3,000 นะฮะก็ลดไปลบไป 1,500 ก็เหลือตังค์มาใช้ 22,000 นะฮะ 22,741 นะ ก็โอเคนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ tier 5นะ ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือ แนะนำเป็นรถที่แนะนำเอามาเก็บตังค์กันเลยนะฮะคันนี้ค่อนข้างถูกนะ tier 5ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมหรือค่ากระสุนนะครับ ก็เอามาเก็บตังค์กันได้นะ ใช้ได้เลยคันนี้ เดี๋ยวไปดูเกมที่2กันครับผม ในเกมที่2นี่ผมก็มาเจอกับ tier 6 tier 7นะฮะ มี tier 7ข้างละ ข้างเขานี่มี2คันนะ ข้างผมมี3คันนะ ก็ขยับขึ้นมาอีก2 tier นะ แล้วก็มี tier 4ปนมาด้วยเล็กน้อยนะครับ ก็มาดูกันนะ เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ย เล่นกับ tier 5มันก็เล่นง่ายสิ ได้นะ เดี๋ยวมาเล่นกับ tier 7กันบ้างนะ ฝนจะตกแล้วนะครับ มืดมาเลย ฟ้ามืดมาเลยนะ ต้องรีบไปแล้วนะ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะไป scout ด้วยนะ ไป passive scout ให้ดูนะครับ ใช้ตาข่ายพรางตัวกับกล้องสองตาให้เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็จะอยู่ท้ายๆรายชื่อเลยนะ อยู่ล่างๆเลย แต่ก็มายิงกับ tier 6 tier 7ได้นะ Blinding Shot ไปนะ ก็ Sixth Sense ขึ้นเราก็หลบเลยนะ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีบ้านหลังน้อยๆอยู่นะครับ ยิงไม่ทันเพื่อนนะ โดนยิงอีก <laughs> มี MT25 อยู่ด้านหน้านะ ก็มาสเกลตรงนี้นะครับ ก็ ล็อกเป้าเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ เพื่อนเราเก็บไปแล้วนะ ไม่ทันนะ เห็นใครผ่านไปผ่านมายิงได้ยิงนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากที่ดีเราต้องทำ damage อยู่แล้วนะ หน้าที่หลัก ตรงนี้มีพุ่มไม้เป็นแถวยาวเนี่ยมาซุ่มยิงได้นะ แต่ว่าแนะนำคนที่จะมาซุ่มตรงนี้ต้องมี sixth sense นิดนึงนะ ถ้าไม่มี sixth sense นี่ก็อาจจะโดนยิงก่อนนะ ก็จริงๆผมกะจะมา scout ตรงนี้แหละ แต่ว่า ก็คงจะไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> ตอนนี้ ไม่ทันแล้วล่ะ ชินูไกนะ วิ่งเข้ามาแป๊บๆหายไปแล้ว ด้านหน้าเห็น Panzer 4D เห็นหัวอยู่นิดเดียวเนี่ย เห็นอยู่นิดเดียวยังยิงโดนอยู่นะยัง ยิงได้อยู่นะ แล้วเพื่อนเราก็ซ้ำเข้าไปนะตอนนี้ยิงไปได้แค่2ครั้งเองนะ ชินูไกอีกทีหนึ่งโอ้โห โดนสวน โดนสตุก 3G ยิงเข้ามานะ ไม่เห็นตัวนะหลบเข้ามาหลังบ้านก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะ ไทเกอร์พีครับ ยิงท้ายเข้าไป อีกทีนึงแล้วก็หลบนะ ยิงเข้าไปอีกนะ snap ออกไปนะครับ รางกระสุนรางตีนตะขาบแตกนะ แต่คราวนี้ก็ยิงได้เรื่อยๆนะเขาไม่น่าจะเห็นนะ ยิงเข้าไปที่แท็กด้านหลัง แท็กหน้านะ แท็กหลังอีกทีนึง เพลินนะอย่างนี้ เรียบร้อยครับ tier 7ก็เก็บได้เหมือนกันนะยิงด้านข้างนี่ยิงเข้าง่ายนะ ตอนนี้ก็ทำ damage ได้ 1,400 แล้วนะ โอเคอยู่ KV2 ครับโอ้2คันเลย ผมก็จะตายอยู่แล้วนะเนี่ยเหลือ HP อยู่แค่24เอง ล็อกเป้าครับล็อกเป้าแล้วยิงครับเขาเพิ่งจะยิงไปเมื่อกี้นี่เองนะ <laughs> ยิงกำแพงครับ ไม่ได้คะแนนนะยิงกำแพงเนี่ย ตอนนี้กระสุน AP ผมจะหมดแล้วนะเหลือนัดสุดท้ายแล้วเนี่ย KV ยิงไปแล้วนะคราวนี้ก็ตามผมบ้างนะเขาโหลดนานอยู่นะ เราก็ยิงเน้นๆไปเลยฮะ เหลือแค่2คันครับผมสตุกนะสตุก 3G แล้วก็อาร์ตี้คันหนึ่งนะ ระยะนี้ก็ยังโดนอยู่นะ แล้วก็ blinding shot ไปอีกนัดหนึ่งนะ โดนหรือเปล่าไม่รู้ก็ยิงไว้ก่อนนะโหลดไวมากแล้วโหลดคันนี้ประมาณ3วิกว่าๆเอง ก็ติดอุปกรณ์อย่างที่ผมบอกนะครับก็โหลดไวนะฮะ คันสุดท้าย Arty Crusader SP นะใครจะได้ไปตอนนี้ผมคิวไปแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าเน้น damage นะ 2,000 กับ 6 แล้วตอนนี้ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะเพราะว่าเล่นกับ tier สูงนะครับ โอ้โหลูกนี้มุดดิน <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับผม ในเกมที่2นะที่ผมเล่นกับ tier 7นะก็ได้High Caliber มานะครับ แล้วก็ได้ Confederate นะครับ แล้วก็ตังก็ได้มาพอๆกับเกมแรกเลยนะ เกมนี้ได้มา 28,130 นะ แล้วก็ค่าประสบการณ์อีก 1,120 นะฮะ มาดูกันที่ damage นะครับ damage ก็ทำไปอันดับ 1 2,221 นะครับ kill ไปแค่ 1 คันนะฮะ ได้เหรียญมา 4 เหรียญนะฮะ ในส่วนของเงินนี่ก็จาก 28,000 นะฮะ หักค่าซ่อมไปผมเหลือ HP อยู่แค่ 24 นะ ก็เกือบเกือบตายนะฮะ ก็หักค่าซ่อมไป 2,286 นะครับ ส่วนกระสุนนี่ลบไปเยอะหน่อยนะ ลบไป 16,880 เลยนะ เพราะว่า อย่างที่เห็นนะผมใช้ AP จนเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็มาใช้เจาะเกราะต่อนะครับ ก็เลย แพงหน่อยค่ากระสุนนะครับ ถ้าใครจะเล่นแบบว่าพกเจาะเกราะไปน้อยๆ พก AP ไปเยอะๆก็ได้นะ แต่ว่าผมเอา AP ไปน้อยน้อยไปหน่อยนะฮะ ก็เลย ยิงซะเกือบหมดแม็กนะฮะ แล้วก็ใช้ยุทธปัจจัยไปอย่างหนึ่งนะครับ ลบ 1,500 ก็เหลือมาแค่ 7,464 นะครับ ก็ไปแพงตรง ค่าเจาะเกราะนะฮะ ก็สรุปนะก็เป็นรถที่น่าเล่นอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ใช้กระสุนทองเนี่ย ก็สามารถทำกำไรได้สบายๆนะสำหรับคนที่ไม่มีรถพรีเมียมใช้เนี่ย แล้วก็ต้องการจะเล่นสายอเมริกานะ คันนี้ก็เป็นคันเก็บเงินอีกคันหนึ่งนะที่แนะนำนะ เพราะว่ามีค่ากระสุนค่าซ่อมที่ค่อนข้างถูกนะ แล้วก็สามารถทำคะแนนได้ดีนะทำสถิติได้เลยสบายๆนะ ก็ลองเอาไปใช้กันนะครับ และสุดท้ายที่จะฝากกันไว้ก็คือในเพจตอนนี้นะเพจของนิกกี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับ เพจ www.facebook.com/wotthai นะครับ ตรงนี้ก็ตอนนี้ เคยบอกไว้นะฮะว่ามีแอดมินเข้ามาเพิ่มอีก 2 คนนะก็ แนะนำให้กดไลค์กันนะในเพจนะฮะแล้วก็เข้าไปคุยกันในนั้นได้นะฮะแอดมินทั้ง 2 คนก็เป็น caster กันทั้งคู่นะครับ ทั้งแอดมินเซนแล้วก็แอดมินเนียนะครับแอดมินเซนก็จาก c i n o n a t i o n นะฮะแล้วก็แอดมินเนียก็จาก Pizza Studio นะครับก็มารวมกลุ่มอยู่ในเพจของนิกกี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะฮะมีอะไรก็เข้าไปคุยเรื่องรถถังอะไรเงี้ยได้นะสบายเลยตอนนี้มีคนตอบให้นะครับ เกือบ 24 ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าผมก็เป็นคนนอนดึกนะ สุดท้ายนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยกด Subscribe นะก็กดไว้แล้วก็เอาไว้ติดตามข่าวสารกันนะฮะ แล้วก็ในเพจก็ฝากไว้ด้วยนะฮะอย่างที่เคยบอกนะฮะเวลามีข่าวสารอะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็จะเอามาลงในเพจด้วยนะครับจะได้ไม่ตกข่าวนะครับสำหรับวันนี้ก็2คลิปก็น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับรถคันนี้ซึ่งเป็นรถที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะก็เอามาแนะนำกันอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ยังหารถที่แบบเอาไว้เก็บตังค์เฮ้ยเล่นรถอะไรดีอะไรประมาณนี้ก็คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็จะหารถทำเงินมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอารีวิวทยอยลงมาเรื่อยๆนะไม่ต้องใจร้อนนะฮะ ส่วนคนที่คอมเมนต์บอกพี่รีวิวรถคันนี้ให้ดูหน่อยเล่นคนนี้ให้ดูหน่อยไม่ต้องรีบครับผมได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะก็ค่อยๆไปนะ สำหรับวันนี้นิกกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ